สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้ Boarding Time นะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การ Shuvit นะครับ การ Shuvit ก็จะเป็นท่าที่เหมือน Pop Shuvit แต่เราไม่ต้อง Pop นะครับ โอเคแล้วอย่างในวิดีโอเห็นว่าทำไมผมถึงโชว์ Hippie Jump นะครับ ก็เป็นท่าที่ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเล่นก่อนที่จะเข้าท่า Shuvit นะครับ เพราะเวลาเรากระโดดลงมาแล้วมาเหยียบบอร์ด มันเป็น motion เดียวกับการ Shuvit ครับ เรา Shuvit เรากระโดดขึ้นไปลอยกลางอากาศแล้วเราก็ลงมาเหยียบนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ดูจากการวางเท้านะครับ วางเท้าสำหรับคนหัดใหม่นะ ผมแนะนำให้วางกลางบอร์ดเลยนะครับสำหรับเท้าหน้านะครับ เท้าหน้าให้วางกลางบอร์ดเลย แล้วก็เท้าหลังก็อยู่ที่ตำแหน่งที่ผมวงไว้นะครับ ตรงไหนก็ได้ก็จะโอเคนะครับ แต่พอชินแล้วก็ค่อยขยับไปข้างหน้าหน่อยก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปเท้าหลังนะครับ การดึงองศานะครับ ไม่ได้ปัดไปข้างหลังนะครับ แต่มันจะเฉียงไปข้างหน้านิดนึงด้วยนะครับ เรามาดูจาก slow-mo นะครับ โอเคนะครับ ดูเท้าหลังผมดีๆนะครับ เท้าหลังเนี่ยจะไม่ดึงไปข้างหลังนะครับ ดูจะปัดเฉียงไปข้างหน้านะครับ เกือบ สี่สิบห้า เลยนะ ถ้าเกิดเห็นจากใน slow-mo นะครับ ถ้าเกิดปัดไปข้างหลังก็ได้นะครับ แต่บอร์ดมันจะขยับไปข้างหน้าเยอะ หรือว่ามันจะกลับไปข้างหลังนิดนึง ผมอยากให้บอร์ดอ่ะมันหมุนอยู่ใต้เท้าแล้วนะครับ ก็เลยพยายามดันบอร์ดให้ไปข้างหน้าหน่อย โอเค แล้วเรามาดู breakdown นะครับ หลังจากนี้ โอเค เราคราวนี้เรามาดู stop motion นะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมวางเท้าตรงนะครับ ย่อพร้อมที่จะเหวี่ยงเลยนะครับ ปัดเท้าหลังไปข้างหน้า พร้อมให้เท้าหน้าไกด์ไปข้างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นนะครับ พอกระโดดขึ้นเสร็จ เอาเท้าหน้าเตรียมตัวดักบอร์ดนะครับ แล้วก็ลงนะครับสำหรับ Shuvit ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เท้าหลังเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เน้นว่าเท้าหลังนะครับ ถ้าเท้าหลังปัดไปได้ดีนะครับ แล้วเท้าหน้าดักจับก็จะสมบูรณ์เลยนะครับ ปัดตึ๊บ เท้าหน้าไกลนิดนึง แล้วก็เท้าหน้าพอบอร์ดหมุนกลับมา เท้าหน้าเตรียมตัวดักบอร์ดเห็นไหมครับ เหยียบลงไป เท้าหน้าตึ๊บ เท้าหน้าแตะก่อนแล้วเท้าหลังผมถึงตามมานะครับ ชุบ เห็นไหมครับ ครั้งนี้มาดูความแตกต่างระหว่าง pop and no pop นะครับ อันนี้คือ pop shove it นะครับ pop shove it มันจะบอกไงอ่ะ มันจะ motion แบบเดียวกับ shove it เลย แต่ว่าผมจะถ่ายน้ำหนักเวลาปัดให้ลงพื้นด้วยนะครับ เพื่อให้ tail โดนพื้น บอร์ดจะได้กระเด้งขึ้นมานะครับ แล้วปัญหาของ pop shove it and shove it เหมือนกันเลยนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือ land แล้วน้ำหนักลงไม่พอดีนะครับ อาจจะไปข้างหน้าข้างซ้ายข้างขวาเยอะก็อาจจะหลุดออก แล้วก็เท้าหน้าอาจจะจับบอร์ดไม่ทัน บอร์ดอาจจะเกินนะครับ หรือว่าเหวี่ยงไม่ครบรอบ อันนี้คือปัญหาที่เจอเป็นประจำนะครับ ข้อแนะนำสำหรับการฝึกนะครับ ก็ให้ฝึกจากช้าๆก่อนนะครับ ไหลช้าๆก่อน แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนคล่องนะครับ พอคล่องนะครับ รู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วนะ เราก็ค่อยเล่นทางด้าน fakie ด้วยนะครับ จะทำให้มีท่าเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่มากก็น้อยนะครับผม เป็นหนึ่งท่านะครับที่ไม่ยากมากนะครับ ผมว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำได้อยู่แล้วนะครับ แล้วสำหรับท้ายคลิปนะครับ จะมีการเล่นที่สนาม Dreg นิดนึงนะครับผม เพราะไปมาเมื่อคืนนะครับผมคนเยอะมากเลย โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ